สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เที่ยงเที่ยงวันนี้คุณตาก็พามาชมต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่า พญาเศวต เห็นบ่นี่ท่านผู้ชม ลายสวยงามพญาเศวตนี้ เป็นบอนสี ที่มีคุณค่ามีราคา เป็นบอนแห่งเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นไม้ประดับสวยงามเออ หลายคนบอกว่าคุณตาวิถีไทยณช่วงหนึ่งนะต้นบอนสี คือพญาเศวตนี่ขายดิบขายดีเห็นว่าเออมีคนซื้อหากันเอาเอาไปปลูก ต้นใหญ่ๆแบบนี้นะช่วงหนึ่งนะ สามสี่ร้อยปาทิโท แพงขนาดแต่ก็มีคนซื้อนะแต่ก็มีคนซื้อต้นเล็กๆนี่นี่ต้นน้อยๆก็ยังร้อยกว่าบาทปาทิโท พิลึกแล้วคุณตาวิถีไทยแต่มาตอนนี้เด้ ตอนนี้ต้นไม้มันตกวูบลงมาทุกชนิด ทุกประเภทนะ บัวสิเป็น พวกต้น อ่าอะไรต่างๆซานาดูน อืมต้นบัวสวรรค์ หรือจะเป็นเงินไหลมาด่างนี่ก็ตกลงมาจากต้นละสามร้อยสี่ร้อยเหลือต้นละร้อยกว่าบาท <laughs> ก็บ่เป็นหยังเนาะท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคนที่รักต้นไม้ ราคาเป็นแค่เพียงตัวเลข มันเป็นความชอบส่วนบุคคลเนาะเป็นความชอบ แม้นว่าสิราคาแพง ราคาถูกราคาตกราคาขึ้น ราคาเป็นแค่ส่วนประกอบแต่ที่สำคัญก็คือ มันเป็นความสุขทางจิตใจท่านผู้ชม ปลูกไว้มันงาม มันเป็นตะแพง ดูทีไรก็รู้สึกสดชื่นเนาะต้นไม้นี่ต้นบอนสีโดยเฉพาะพญาเศวตต้นนี้นะ อ่าใครที่ยังบ่มีไปหาปลูกมาไว้นะไปหามาปลูกไว้จักกระถางน้อยๆ มาดูการเจริญเติบโตของเขามันสวยงาม เป็นไม้มงคลไหมคุณตาวิถีไทย เป็นไม้มงคล ไม้ประดับสวยงามไม้ฟอกอากาศไม้แห่งการเรียนรู้และสร้างรายได้ คุณครูหลายท่านเอาไปให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีในชั่วโมงศิลปะ อาจารย์ให้นักศึกษาได้สืบค้นข้อมูลนะเกี่ยวกับต้นพญาเศวตอันนี้เอามารายงานในห้องเออปาทิโทมีประโยชน์ คุณอเนกอนันต์ แล้วจากนั้นยังไม่พอหลายคนเอามาเพาะเลี้ยงเพาะชำเอาไว้ขาย เป็นสินค้าเป็นราคานะ แล้วหลายคนก็เอาไปเวลาที่ไปเยี่ยมคุณตาคุณยายนี่สิเอาไปฝากไปต้อน เอาไปเป็นของที่ระลึก วันนี้หลานๆมีต้นพญาเศวตมาฝากคุณยายนะครับ สวยงาม ผมเห็นในตลาดเขาซื้อขายกัน ขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่ซื้อ ที่ซื้อต้นพญาเศวตมาฝากยาย ขอบน้ำใจจริงๆ จริงๆแล้วพวกเธอมาแต่ตัวเปล่าๆก็ได้ ไม่ต้องมีอะไรติดไม้ติดมือมาหรอกมันสิ้นเปลือง เออ ยายเราก็เห็นใจหลานๆนะ มาเยี่ยมทีใดครั้งคราใดก็ติดไม้ติดมือนะ เออ ยายเราเกรงใจแต่ส่วนลึกๆแล้ว คุณยายดีใจมากที่ได้ต้นไม้มงคลต้นนี้ อืม เอาละ สำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีโมหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติ เดินทางไปใส่มาใส่ใกล้ๆก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงวันนี้ก็คือ บอลสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่าพญาเศวตครับ ท่านผู้ชม